เคยมีความรู้สึกนี้ไหมครับว่าแค้นนี้ต้องชำระ เวลาที่คนทำผิดต่อเราเรามีความรู้สึกเครียดแค้นเคยมีความรู้สึกว่าโกรธมีความรู้สึกชิงชังและมีความรู้สึกอยากจะเอาคืนนี่เป็นความรู้สึกธรรมชาติที่คนทุกคนนั้นมีและจริงๆแล้วพระเจ้านั้นพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โรมบทที่12ข้อ19บอกว่าดูก่อนท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้าอย่าทำการแก้แค้นแต่จงมอบการนั้นไว้แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลงพระอาญาเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราเองจะตอบสนอง เวลาคนเป็นพ่อเป็นแม่มีความรู้สึกไงบ้างครับเวลาที่เรากลับไปบ้านแล้วเห็นลูกนั้นเงียบหรือว่าหน้าตาเขานะหน้านิ่วคิ้วขมวดแล้วเขามีความรู้สึกว่าโกรธเกลียดชิงชังเขามีความรู้สึกขมขื่นแล้วก็มีความรู้สึกหุนหันพลันแล่นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะลูกของเราเป็นอะไรพ่อแม่โดยทั่วไปคงจะมีความรู้สึกว่ากังวลว่าลูกของเราเป็นอะไรแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอยู่นานๆด้วยตรงกันข้ามถ้ากลับไปบ้านเราเห็นลูกของเราเนี่ยเขารู้สึกเขายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสดใสมีความรู้สึกว่า พูดอะไรนั้นก็ หวานชื่นไปซะหมดพ่อแม่ฟังแล้วคงจะมีความรู้สึกชื่นอกชื่นใจจริงหรือเปล่าครับพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่อยากให้ลูกของพระองค์นั้นมีจิตใจที่สดใสมีจิตใจที่ไม่ขมขื่นไม่ได้เป็นจิตใจที่ปวดร้าวและมีความรู้สึกบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าจึงบอกกับคริสเตียนอยู่เสมอว่าจงให้อภัยและนั่นคือหน้าที่ที่พระเจ้าได้สั่งเอาไว้ว่าในส่วนของเรานั้นเราจะต้องให้อภัยแต่การที่พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าพระเจ้านั้นมองข้ามความผิดที่เกิดขึ้นถ้ามันมีความผิดจริงพระเจ้าบอกว่าพระเจ้านั่นแหละจะเป็นคนที่เข้ามาสะสางจะเป็นคนที่เข้ามาจัดการเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไม่เพียงแต่เป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมด้วยพระเจ้านั้นเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ 100% และพระองค์นั้นเป็นความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบ 100% หลายคนนั้นมองภาพพระเจ้าเป็นเพียงแค่ภาพเดียวคือพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักแต่ลืมไปว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมด้วยเราเห็นว่าในพระคัมภีร์เดิมนั้นพระเจ้านั้นจัดการความถูกผิดนั้นอย่างชัดเจนและรุนแรงมากในสมัยพระคัมภีร์ใหม่พระเจ้านั้นสำแดงพระคุณให้เห็นความอดทนนานของพระเจ้าแต่ถ้าคนไม่กลับใจใหม่พระเจ้าก็ยังคงรักษาเส้นของความยุติธรรมและความถูกผิดนั้นอยู่เสมอฉะนั้นพี่น้องจึงไม่ต้องมีความรู้สึกวิตกกังวลหรือมีความรู้สึกว่า ทำไมไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นสักทีรู้หรือเปล่าครับทำไมพระเจ้าไม่ได้ให้เราเล่นบทบาทนั้นเพราะพระเจ้ารู้ว่าหลายครั้งเราไม่สามารถอยู่ในฐานะที่เล่นบทบาทนั้นได้ดีมนุษย์นั้นมีความเป็นคนบาปมนุษย์นั้นมีไบแอสมีอคติมีความลำเอียงมนุษย์นั้นบางทีก็ไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดว่าเรื่องราวจริงนั้นคืออะไรบ้างบางทีเป็นการตีความของเราแต่เพียงคนเดียวและบางทีมนุษย์นั้นก็ตั้งศาลเตี้ยขึ้นมาจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็บางทีตัดสินถูกตัดสินผิดฉะนั้นพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่บอกว่าเรานั้นมีบทบาทที่เราต้องทำคือให้อภัยแล้วพระเจ้าสัญญากับเราไว้ว่าพระเจ้านั้นจะเล่นบทบาทของพระองค์เสมอพระองค์จะยืดโอกาสให้มากที่สุดพระองค์จะพยายามจะแก้ไขคนนั้นให้มากสุดแต่ท้ายที่สุดถ้าไม่มีอะไรที่ดีที่เกิดขึ้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลพระเจ้ายังเป็นพระเจ้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์และทอดพระเนตรอยู่ ในทุกๆสิ่งอยู่เสมอและพระองค์จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางและถ้าเรายินดีที่จะไว้วางใจและรอคอยพระองค์ในวันสุดท้ายเราจะขอบพระคุณพระเจ้าได้เหมือนอย่างคนหลายคนที่เราได้เห็นในพระคัมภีร์ดาวิดขอบพระคุณพระเจ้าแม้ต้องรอคอยนานมากแต่ท้ายที่สุดพระเจ้าก็จัดการให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางและถูกต้องอยู่เสมอจริงๆเคยเกิดกับคนอื่นมาอย่างไรจะเคยเกิดกับเราอย่างนั้นเหมือนกันพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าที่ดูแลทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับในวันนี้ให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายให้เรารู้สึก พักสงบให้เรารู้สึก สามารถที่จะวางเรื่องที่เป็นเรื่องภาระปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันกัดกลุ้มใจไว้ที่พระเจ้าได้นะครับเพื่อเราจะสามารถเป็นลูกที่มีความสุขแล้วเราสามารถที่ enjoy สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ดีกับพระเจ้าและกับคนรอบข้างในชีวิตเราอยู่เสมอนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับพี่น้องทุกคนนะครับ